สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงเวลาทำต้นหอมดองแล้วนะคะ ง่ายมากสูตรนี้นะคะ แล้วก็อร่อยแซ่บด้วยค่ะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะกินกับน้ำพริกปลาร้า ปลาร้าที่ทำเองนะ จะเอามาลองต้มนะคะ ฟินมากเลยอะมา พร่ำเพลออีกแล้ว พร่ำเพอนะคะ พูดผิดไม่ได้นะ ภาษาไทยเราเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวยืดยาวนะคะมา เครื่องปรุงนะคะ ก็มีแค่ต้นหอมล้างสะอาดที่เราไปเก็บมานะคะ ล้างนานมากเลย แล้วก็จะมี น้ำ สาวข้าวนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ก่อนอื่น ใส่เกลือก่อนนะคะ ใส่ไปก็ประมาณสัก ไก่ใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าต้องขยำก่อนเนาะ ต้องคั้นก่อนนะคะ จะตัดดีไหมเนาะชอบกินยาวๆมากเลยอะแต่ว่าถ้าตัดแล้วมันจะขยำง่ายนะคะ มันต้นมันไม่ใหญ่เหมือนหอมบ้านเราอะเนาะมันเป็นหอมป่า คือไม่จำเป็นต้องตัดนะมันกุ๊กไก่ชอบกินเป็นเส้นๆถ้าใครแบบชอบยาวๆเอ้ยชอบสั้นๆก็ตัดเลยเนาะ แต่ชอบแบบนี้มากเลย กลิ่นหอมมากเลยอะ กลิ่นหอมลอยมาแตะจมูกเลย ขยำไปเรื่อยๆนะคะเหมือนที่เขาเรียกว่าคั้นน้ำผักอะค่ะ ขยำไปได้พักหนึ่งนะคะนึกขึ้นได้ว่ามีกะหล่ำปลี อยู่ในตู้เย็นนะคะวิ่งไปเอามาอย่างรวดเร็วใส่ด้วยใส่ด้วย กะหล่ำปลีแครอทได้หมดนะคะแครอทก็มีนะคะนี่ แต่ว่าขี้เกียจ ปอกมากเลย แล้วก็ขยำต่อไปเลยนะคะ เกลือเนี่ยจะใส่มาก ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปล้างอยู่ดีนะคะ ก่อนที่จะเอาไปดองต้องล้างก่อน โหเนี่ยกินกับน้ำพริกปลาร้าหล่น แซ่บๆน้ำพริกกะปินะ น้ำลายไหลเลยอะ พูดแล้วอยากกินมันสักพรุ่งนี้เลยไม่ได้นะคะต้องรอถ้าอยากให้เปรี้ยวแซ่บๆอยู่เมืองนอกอากาศหนาวๆแบบนี้ไม่รู้ว่าต้องรอสัก 4-5 วันหรือเปล่าถ้าเป็นที่เมืองไทยเนาะประมาณ 2-3 วันก็หูแซ่บมากแล้วเนาะ คั้นมาจนผักนิ่มแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็กุ๊กไก่จะพัก เอาไว้แบบนี้สักครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วถึงค่อยเอามาล้างนะคะ แล้วก็เอามาล้างน้ำนะคะ ไอ้น้ำกระเด็น ล้างจนกว่าจะหายเค็มหรือว่าเหลือความเค็มที่เราต้องการเนาะ ก็น่าจะประมาณสัก2น้ำเนาะ น้ำแรกนะคะเดี๋ยวกระชอน แล้วเราก็ชิมดูนะคะว่าได้รสชาติเค็มตามที่เราต้องการไหม ต้องเผื่อความเค็มนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปแช่น้ำซาวข้าวเนาะ เดี๋ยวมันจะจืดไปนะคะให้มันเค็มแบบ คำโบราณเขาเรียกอะไรเค็มปลาแรมปลาแรมเนาะ ไก่ขอชิมก่อนนะคะ ของกุ๊กไก่เค็มพอดีเลย พอดีเลย อร่อยอ่ะเค็มขนาดนี้ พอแล้วนะคะ เอาออกให้หมด โอ้ยหัวหอมมันยาวเนาะ ไม่เป็นไรทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป เดี๋ยวมาคั้นน้ำออกนะคะ จากตรงนี้แล้วก็จะเอาไปใส่ขวดโหลนะคะ ไม่ใช่สิพูดผิด เดี๋ยวกุ๊กไก่จะคั้นน้ำออกแล้วจะเติมน้ำตาลลงไปคลุกนิดนึงนะคะเติมน้ำตาลลงไปสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะหวานเกิน หน่อยเดียวนะคะ แล้วก็คั้นต่ออีกแป๊บเดียวเองนะคะแล้วก็พอให้น้ำตาลละลายละลายหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็จะเอาไป ยัดใส่โหลนะคะ เตรียมใส่โหลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะใส่น้ำซาวข้าวลงไปเห็นน้ำซาวข้าวกุ๊กไก่ไหม ยังไม่ได้เอาข้าวออกเลยนะคะ ใส่ลงไปให้ท่วมเนอะ พอดีเป๊ะเลย เป๊ะเป๊ะเป๊ะมากแล้วก็ทิ้งไว้ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะทิ้งไว้3วันก่อนเหมือนที่ทำในบ้านเราเนาะแล้วก็จะมาชิม ถ้าเกิดต้องทิ้งไว้นานกว่านั้นก็จะทิ้งไว้อีกเนาะมันต้องให้เปรี้ยวนะคะมันถึงจะอร่อยแล้วก็ปิดฝานะคะปิดฝาด้วย นี่แหละค่ะต้นหอมป่าดองของกุ๊กไก่นะคะง่ายมากเนาะเป็นสูตรการดองแบบ พื้นบ้านง่ายๆนะคะแต่อร่อยนะคะสูตรนี้ถ้าเป็นเมืองไทยกุ๊กไก่จำได้ว่าหน้าร้อนเนี่ยวันหนึ่งหรือ2วันก็ได้กินแล้วนะคะแต่ว่าที่นี่หนาวเนาะคงอาจจะต้องทิ้งไว้นานกว่านั้นนะคะ น้ำลายไหลขึ้นมา <laughs> อยากกินมากเอาล่ะเดี๋ยววันไหนถ้าเปิดกินแล้วนะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำคลิป มันคงจะกรอบมันคงจะเปรี้ยวพอดีนะคะกินกับปลาร้าที่ตัวเองทำ ฝันไปก่อนเลยกินได้ไหมเนี่ยได้ค่ะได้นะเอาละค่ะลาทุกคนไปก่อนนะคะกุ๊กไก่ก็มาแชร์สูตรเบสิกง่ายๆง่ายๆแบบมากเลยนะคะในการทำผักดองเนอะ ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ